พอแล้ว เกจิคุง
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ เช้านี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่เรามาตะลุยเกาหลีกันค่ะ วันนี้เราก็ยังมีไกด์ส่วนตัวอยู่นะคะ เพื่อนป๊าป๊ามาเป็นไกด์ให้ 2 วันค่ะ ก่อนจะออกเดินทางเราก็มาทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ลงมาสายค่ะ 9:30 แล้วนะคะ ห้องอาหารจะปิดตอน 10 โมง เราก็เลยต้องรีบหาอะไรรองท้องกันค่ะ เคจิก็ชอบทานอะไรง่ายๆเบาๆในมื้อเช้านะคะ ก็เลยเลือกทานซีเรียลกับนมสดค่ะ อาหารอย่างอื่นก็มีนะคะ ข้าวสวยก็มี แล้วก็ผงโรยข้าวคล้ายๆกับของญี่ปุ่นก็มีค่ะ รสชาติอร่อยด้วยนะคะ สำหรับห้องอาหารเขาก็จะปิดตรงเวลามากๆเลยนะคะ เรามากันช้ามากค่ะ มีเวลาทานอาหารประมาณ 20 นาทีนะคะ ตักอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยก็ 10 นาทีไปแล้ว พอนั่งทานนะคะ เขาก็จะมีพนักงานมาบอกเราทุก 5 นาทีก่อนปิดค่ะ ก็คือช่วง 15 นาทีก่อนปิด 10 นาทีก่อนปิด แล้วก็ 5 นาทีก่อนปิด เขาก็จะเดินวนมาเตือนเราแบบนี้เรื่อยๆค่ะ จนป๊าป๊าคือแบบว่าไม่ทานแล้วก็ได้นะคะ เราก็เลยรีบทานแล้วก็รีบออกไปกันเลยค่ะ วันพรุ่งนี้เราต้องแก้ตัวใหม่ต้องรีบลงมาให้เช้ากว่าเดิมค่ะ โอเคนะคะ ทานเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ วันนี้นัดเพื่อนป๊าป๊าไว้ที่บริเวณห้างฮุนไดนะคะ ช่วง 10 โมงครึ่ง วันนี้เราเลือกที่จะนั่งแท็กซี่ไปค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนป๊าป๊าลองนั่งแท็กซี่กลับมาที่โรงแรมหลังจากเที่ยวกับเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็คือค่าแท็กซี่ถูกมาก พวกเราก็เลยนั่งแท็กซี่ดีกว่านะคะ ส่วนเคจิเขาก็อยากนั่งรถบัสทาโยค่ะ เขาก็เอารถบัสทาโยมาเที่ยวด้วยนะคะ แต่วันนี้เรายังไม่สะดวกนะคะ ถ้านั่งรถบัสไปก็อาจจะไม่ทันเวลานัด ก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปก่อนค่ะ location ของโรงแรมที่เราพักก็คือสะดวกมากๆ เดินมาไม่ถึงนาทีก็จะถึงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ เราสามารถรอแท็กซี่ได้บริเวณนี้เลย แล้วก็มีรถบัสสนามบินมาจอดตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเรานั่งรถบัสสนามบินมา ก็สามารถลงตรงป้ายนี้แล้วก็เดินเข้าโรงแรมใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีค่ะ เมื่อวานเรานั่งรถไฟมาเดินเกือบกิโลนะคะ
太陽太陽。太陽いっぱいだね。危ないから。
โอ้ はい、はい、もっともっと。
あ、こんにちは。トンデモンドゥータモール、 please。
동대문?
うん。
서울특별시 중구 장충단로 275.
このトンデモンドゥータモール。
두타?
ドゥータモール。
두타 말? 두타?
Yes, yes, yes.
오케이, 동대문 두타.
Yes, yes, thank you.
오빠는 자판 스타일.
あ、お、なるほど。おっぱ、おっぱ。
เพื่อนป๊าป๊าบอกว่าห้างดูต้ามอลล์นี้ก็จะมีความคล้ายกับห้าง MBK บ้านเรานะคะ ซึ่งก็จะขายทุกอย่างนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ามีหมดค่ะ ร้านนี้ก็จะมีกระเป๋าเดินทางน่ารักน่ารักขายเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าก็จะแบ่งเป็นชั้นๆเลยค่ะ ของผู้หญิงของผู้ชายของเด็กนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าก็มีให้เลือกเยอะมากๆ มีหลายแบบ มีแต่แบบสวยๆเลยนะคะ ถ้าใครมีเวลาว่างก็คือเดินช็อปได้สบายๆเลยค่ะ แต่พวกเรามารอบนี้ก็คือไม่เน้นช็อปนะคะ ตัดการช้อปปิ้งออกไปได้เลย เราต้องซื้อให้น้อยที่สุดค่ะ แค่ของเล่นเคจิก็น่าจะกินน้ำหนักไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนชั้นนี้จะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ ก็คือสามารถนำไปใส่ที่ไทยได้เลย มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แม่เคจิชอบตัวนี้มากๆเลย แต่ว่าราคาแรงไปนิดนึงค่ะ ประมาณ 1,500 บาทนะคะ ขอเดินผ่านไปก่อนค่ะ พอแม่ดูเสื้อผ้าเสร็จก็ถึงคิวเคจิแล้วนะคะ พาเคจิมาตามหาของเล่นค่ะ ก็คือหารถทาโยะกับรถไฟที่ทิโปะเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยังไม่มีแบบที่ถูกใจค่ะ ได้แบบที่ไม่ถูกใจไปนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าบังคับซื้อก็ว่าได้ค่ะ ป๊าป๊าบอกว่ามาทั้งทีก็ซื้อไปให้ครบเซตนะคะ จะได้ไม่ต้องอยากได้อีก เพราะว่าที่ญี่ปุ่นขายแพงกว่าที่เกาหลีเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากห้างแล้วนะคะ เดินกันไปประมาณ 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็เปลี่ยนใจนะคะ ไปตลาดดีกว่า เพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วก็หิวแล้วด้วยค่ะ เพื่อนป๊าป๊าบอกว่าตลาดที่จะไปเนี่ยเป็นตลาดเก่าแก่ชื่อดังของเกาหลีนะคะ มีอายุมากกว่า100 ปีแล้วค่ะ มีชื่อว่าตลาดกวางจังนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินไปตลาดกวางจังก็จะเจอกับร้านขายส่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้บรรยากาศคล้ายๆกับตลาดสำเพ็งบ้านเราค่ะ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์สำหรับส่งสินค้าเยอะมากๆเลยนะคะ พอแม่เคจิเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คิดถึงที่ไทยค่ะ เดินไปเดินมาก็คิดว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ ทำไมไม่เลือกกลับไทย เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยป๊าป๊าก็ให้ตัดสินใจนะคะ ว่าจะไปไทยหรือว่าจะมาเกาหลี ซึ่งตอนนั้นซิปแอร์เปิดโปรโมชั่นนะคะ บินไปกรุงเทพราคาถูกมาก ใครจองทันก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแม่เคจิก็ยังไม่มี feel ที่อยากจะกลับไทยสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณยายก็เพิ่งกลับไปใช่ไหมคะ แต่พอมาเที่ยวเกาหลีเท่านั้นละค่ะ อยากกลับไทยซะงั้น แต่ครั้งนี้เราก็มาเพื่อเคจินะคะ เขาขอพรจากวัดที่เกียวโต เขาบอกว่าขอให้ได้ไปเที่ยวเกาหลี เพื่อมาตามหาการ์ตูนที่เขาชอบนะคะ ตอนนี้เราก็ยังเดินไม่ถึงตลาดนะคะ เพื่อนป๊าป๊าบอกว่าเดินแป๊บเดียว 5 นาทีถึง แต่เดินไปเดินมาเพื่อนป๊าป๊าบอกว่าจำผิดนะคะ เดินมาเกือบ 15 นาทีแล้วค่ะ แต่ก็อีกนิดเดียวนะคะ ข้ามถนนไปก็จะเจอแล้วค่ะ พอข้ามมาก็มาเจอร้านขายผลไม้ ซึ่งเจอมะม่วงคือราคาดีมากๆ 4 ลูกอยู่ที่ประมาณ 260 บาทค่ะ ตกลูกละประมาณ 65 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายแพงมากลูกนึงเกือบ 200 บาทค่ะ เดินไปเดินมาในที่สุดเราก็ถึงตลาดควางจังแล้วนะคะ นี่ค่ะคือบรรยากาศแบบเก่าแก่ของเกาหลีเลยนะคะ มีอาหารพื้นเมืองขายเยอะมากๆ ร้านส่วนใหญ่เขาจะมีที่นั่งให้ทานแบบนี้นะคะ ปรุงกันสดๆแล้วก็นั่งทานที่ร้านแบบนี้ได้เลยค่ะ
ジ君はこんな感じやって、はい、どうぞ。
ขนมปลาไทยากิที่เกาหลีรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ แม่เคจิคิดว่าอร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นอีกค่ะ ร้านนี้อยู่หน้าตลาดเลยนะคะ แม่เคจิเห็นคนต่อแถวเยอะมากๆก็เลยไปต่อแถวกับเขา สรุปก็คือยืนรอประมาณ 5-7 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะเขายังต่อกันอยู่เลย รสชาติก็สมการรอคอยค่ะ
どうパパ。
おいしい。
なんだっけ、マスタード。
あ、マスタードじゃない。カスタード。
カスタード。あ、マスタード。
カスタードめっちゃ辛いから。
カスタードね。
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้างลอตเต้นะคะ เมื่อกี้เรานั่งแท็กซี่กันมาค่ะ มีหลายคนนะคะ นั่งแท็กซี่ก็คุ้มแล้วก็สบายสุดแล้วค่ะ วันนี้จะพาเคจิมาตามหาของเล่นนะคะ คือเราพยายามหามาหลายห้างแล้วค่ะ ก็ไม่เจอของเล่นที่เคจิต้องการนะคะ ก็เลยพามาที่ห้างลอตเต้จะไปที่ Toys R Us ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ
ほら、ケイジ君見て。
全部買ってあげるよ。全部買ってあげるよ。ほんと。これもこれも売ってる？日本に送る？宅急便で。
いらないのこれ。せっかく来たのにいらないのセット。ほら、欲しかったじゃない？
これ違うんだよね。
これ、ティティポじゃないの？
チチボなんだけど。
うん、なんだけど、これ、いる？
違う。
สรุปเคจิก็ยังไม่ยอมซื้อนะคะ เพราะว่ายังไม่เจอรูปแบบที่ถูกใจ และแม่เคจิก็จะบอกว่าร้าน Toys R Us ขายของเล่นราคาถูกกว่าตลาดเมียงดงอีกค่ะ เมื่อวานซื้อรถบัสไป1คันนะคะ ราคาแพงมาก พอมาเจอร้านนี้ก็คือถูกกว่าตลาดเมียงดงครึ่งราคาค่ะ ตอนนี้เคจิก็เจอของที่ต้องการแล้วนะคะ คือเขาอยากได้รถไฟที่สามารถใส่ถ่านแล้วก็วิ่งบนรางที่เขามีอยู่ที่บ้านได้ค่ะ ก็จะเอาไปวิ่งกับรถไฟญี่ปุ่นนะคะ
お名前は？オッケーオッケーオッケー。พอแล้วเกจิคือ
สรุปวันนี้ก็ได้กลับบ้านไป2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวนั่งรถแท็กซี่กลับไปที่โรงแรมกันค่ะ
สวัสดีค่ะเจจิโฮนะคะ
ตอนนี้เดินกับแม่อยู่2คนนะคะป๊าป๊าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว เดินกันสองแม่ลูกนะคะ หอบของก็พลุงพลัง เดี๋ยวจะเดินกลับโรงแรมนะคะ เพราะว่าจะพาเคจิไปนอนกลางวัน
なんか日本と韓国の色ってさ、なんか日本と韓国の色ってなんか似てるよね。
อืม 似てるね。เคจิเสียงเขาเริ่มเปลี่ยนนะคะ เหมือนจะแพ้อากาศ โดนฝน โดนลม แต่วันนี้ร้อนค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวจะพาไปนอนกลางวันก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็เดินมาถึงทางเข้าโรงแรมแล้วนะคะ มาเจอรถบัสที่กำลังจะไปสนามบินพอดีค่ะ คันนี้แหละค่ะ เบอร์ 6001 วิ่งตรงไปที่สนามบินอินชอนได้เลยนะคะ ส่วนโรงแรมที่เราพักก็สามารถมองเห็นได้ตั้งแต่หน้าปากซอยเลย ก็คือเดินขึ้นเนินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ และประตูทางเข้าโรงแรมก็มีความเก๋ค่ะ ก็คือมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชั้น เป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติ แล้วทั้ง 3 บานเนี่ยจะมีความเยื้องกันนิดนึงนะคะ เราก็จะเดินเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ พอประตูเปิดไปก็จะเจอน้องหมีบราวน์นั่งรอพวกเราอยู่นะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนห้องกันนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ
なんでシャケちゃん変わってるんだろう。なんで綺麗になったんだろう。
<laughs> นี่ขี้เหร่ขี้เหร่นะเนี่ยนี่นะคะ
お部屋掃除したの。
เขามาทำความสะอาดให้แล้วโซจิした
お部屋掃除？
うん。お手手洗ってください。
うんうんうん。
อันนี้คือทำความสะอาดแล้วนะคะ
うんうんうん。
เขาก็
うんうん。
เอาของที่ขาดมาเติมให้เรานะคะ
うんうんうん。
はい。โอเค
แม่เคจิก็ขอข้ามมาตอนเย็นเลยนะคะ เคจิก็นอนไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกกำลังจะไปหาอาหารไทยทานนะคะ ที่พักของเราก็อยู่ไม่ไกลจากนัมซานทาวเวอร์ค่ะ สามารถเดินไปได้นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นคือดีมาก อากาศเย็นสบายกำลังพอดีค่ะ สองพ่อลูกก็กำลังยืนดูรถนะคะ ว่าที่เกาหลีมีรถยี่ห้ออะไรบ้าง
しようか。
なんでなんで
なんで、
ルノ、
フィアット。お、布すごいよかった。フィアットじゃなかった。
ベンツ、
おー、はいはい。ジェネシス。
コルベット、
ジェネシス。
レクサス、
うんうんうん。
パパ。
わかっちゃった。
早く。
ほら、ピカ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 、見て見て。ほら、見て。
あ、
赤になったら、まだ赤になるよ。
見てようか。
見て見て。
見て。
うん、はい。ほら、赤。すごいでしょ。
本当だ。
すごい。
ね
色が変わるんだね。
下もいいね。日本欲しいね。
え。
ああ、綺麗だね。いや、結構綺麗だと思うよ。
ねえ。
ช่วงเย็นๆที่เกาหลีก็มีรถวิ่งเยอะมากๆนะคะ แต่เสียงก็ไม่รบกวนมากเท่าไหร่ค่ะ น่าจะมีการควบคุมความดังของท่อไอเสียคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นนะคะ และนี่ก็คือร้านขายน้ำร้านขายของเล็กๆค่ะ เวลาเราอยากจะซื้อน้ำก็เข้ามาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ที่เกาหลีแม่เคจิยังไม่เห็นตู้ขายน้ำอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าร้านอาหารไทยแล้วนะคะ จะบอกว่าเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดค่ะ
タヨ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 。
あ、あー、しまった。
ちゃった。
やっと来た。
Have a nice day だって Close on Sunday
サン
なんでなんで今日は。เนื่องจากร้านปิดเราก็เลยเดินย้อนกลับมาที่ตลาดเมียงดงค่ะ ก็มาเจอป้ายรถเมล์รูปทาโยะแถวๆสถานีรถไฟเมียงดงค่ะ ซึ่งเป็นการ์ตูนรถบัสที่เคจิเขาชื่นชอบมากๆนะคะ ดูจาก YouTube ทุกวัน พอมาเจอของจริงแบบใกล้ชิดแล้วก็ใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้คือตื่นเต้นสุดๆค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของทาโยะนะคะ น่ารักมาก เคจิก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
いいね。よかった。
よかった。
でもここが120が来るんじゃない？ 120 bus stop って書いてある。
待って、こっち来て。
え
ほら、120 bus stop。
えー、
うん。
この意味は本物あるじゃないか。
え、
あるんだよ。
ねえ、
えー、
見たい、見たい。
なんか可愛いね、ここからでもないよ、ほら。
ね。
ตอนนี้เราก็จะเดินไปร้านอาหารไทยที่ตลาดเมียงดงนะคะ ร้านนี้คาดว่าคงไม่ปิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าอยู่ใจกลางตลาดเลย และจะบอกว่าตอนนี้เวลา 1:42 น.นะคะทุกคน ฟ้ายังสว่างอยู่เลย ถ้าไม่ดูนาฬิกานี่คิดว่า 6 โมงเย็นค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เขาเขียนว่าแห่งแรกในเกาหลีนะคะ ชื่อร้านว่าไทยการ์เด้นค่ะ ซึ่งร้านจะตั้งอยู่ชั้น 3 นะคะ เข้าไปในตึกแล้วก็จะมีลิฟต์อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ร้านก็หาง่ายมากๆค่ะ พอขึ้นลิฟต์ไปปุ๊บ ประตูลิฟต์เปิดปั๊บก็เจอร้านเลยนะคะ เขียนไว้ตัวใหญ่มากว่าแห่งแรกในเกาหลีค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยนะคะ
ませませしないの大丈夫。
うん、本物。
へえ。
うーん。
美味しそう。食べたい。
美味しい。結構強いよ。
でも飲みやすいね。
お水。
なんか危ないね。
200 ね。うん。
うん。そ
もう一個もらうグラス。
う。大丈夫大丈夫。อาหาร2จานแรกของเราก็มาแล้วนะคะ ก็คือส้มตำไทยแล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ ส้มตำไทยเห็นสีจืดๆแบบนี้รสชาติคืออร่อยมาก และนี่ก็คือข้าวผัดปูของเคจินะคะ เนื่องจากว่ามาที่เกาหลีเคจิทานอาหารไม่ได้เลยค่ะ อาหารปิ้งย่างเคจิก็ไม่ค่อยชอบค่ะ ส่วนใหญ่แม่ก็พาเข้าเซเว่นนะคะ แล้วอีกอย่างชื่อเมนูอาหารภาษาเกาหลีที่เด็กสามารถทานได้แม่เคจิก็ไม่ค่อยรู้ค่ะ เย็นนี้ก็เลยพาเคจิมาทานอาหารไทยแก้ขัดไปก่อนค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแม่เคจิก็อยากทานส้มตำด้วยแหละ เพราะว่าตอนอยู่ที่บ้านก็ตำทานเองเกือบทุกวันนะคะ
うん。
美味しいでしょ。
จานนี้คือไก่สะเต๊ะนะคะ น้ำจิ้มอร่อยรสชาติไก่ก็นุ่มอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ยังไม่อิ่มนะคะ สั่งมาอีก1จานก็คือผัดไทยกุ้งสด สรุปแล้วร้านนี้อร่อยทุกเมนูค่ะ ใครมาเที่ยวเกาหลีหลายวันอยากจะทานอาหารไทยแนะนำร้านนี้เลยค่ะ พอทานเสร็จก็ได้เวลากลับโรงแรมแล้วนะคะ ซึ่งโรงแรมของเราก็จะต้องเดินผ่านตลาดเมียงดงค่ะ ณ ตอนนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบ นะคะ คนก็จะเริ่มคึกคักแบบนี้ค่ะ คือยิ่งเดินเข้าไปด้านในคนก็ยิ่งเยอะค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้เดินดูอะไรกันเยอะนะคะ เนื่องจากว่าดึกแล้วเคจิก็จะได้เวลานอนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเคจิกลับไปแช่น้ำอุ่นๆ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนดีกว่าค่ะ พรุ่งนี้ลุยต่อนะคะ ส่วนป๊าป๊าเขาก็มีนัดกับเพื่อนค่ะ ไปเที่ยวกัน2หนุ่มนะคะ เขาก็ชวนแม่กับเคจิไปด้วยนะคะ แต่แม่คิดว่าไม่น่าจะสะดวกค่ะ ก็เลยขอรออยู่ที่ห้องดีกว่า สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ